3 2 1 start สวัสดีค่ะ ช่อง kattiny นะคะแคทนะคะ รับหน้าที่เป็นเพื่อนที่จะพาทุกคนเติบโตในวันนี้ค่ะ เนื้อหาในวันนี้ที่อยากที่จะมาแชร์ทุกคนก็คือจะเป็นวิธีการที่เราใช้ในการจัดการตัวเองนะคะ ในวันที่เรารู้สึกว่าใจเรามันไม่เอาอะไรแล้ว ใจเรามันห่อเหี่ยวแบบไม่มีลมตื่นขึ้นมาเลย ในวันที่ทุกคนสับสนแล้วก็ในวันที่ทุกคนรู้สึกสงสัยนะคะ ว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรวะ สภาพแวดล้อมข้างนอกอะค่อนข้างที่จะมีผลกับใจเรา อย่างเช่นความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรต่างๆ มากระทบอะไรนิดเดียวเนี่ยเราก็เป๋แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย มีวิธีการที่ทำให้เราอะค่ะสามารถดีขึ้น พิธีกรรมหรือว่าจะเป็นรูทีนที่เราใช้ทำอะค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าเราคิดว่าคนเราเกิดมาเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่มีความสุขนะคะ ตอนนี้ค่ะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังห่อเหี่ยวใจ ตอนนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ฉันรู้สึกห่อเหี่ยวใจ รู้สึกแบบเราไม่อยากทำอะไรเลย ไม่มีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรเลย มี 6 วิธีที่จะมาแชร์กับทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่าถูกจริตก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าการที่ทุกคนรู้สึกแย่ตอนนี้ค่ะ ไม่ต้องไปพยายาม push up ตัวเองให้มันรู้สึกดีในเร็ววันนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็วิธีการที่เราเอามาแชร์วันนี้ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ อารมณ์ดิ่งดาวของเพื่อนๆอาจจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกที่เราอยากจะแชร์เลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าดาวหรือว่าดิ่ง หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่มี energy เลย วันนี้มันดูแบบ mood แบบ moody moody แบบนอยๆ สิ่งที่เราทำคือเราจะออกไปวิ่งไม่งั้นก็ออกไปเดินค่ะ สองอย่างนี้ควบคู่กันนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนคนอื่นที่รู้สึกว่ามีกีฬาที่ชอบอะค่ะ ออกไปเล่นกีฬาที่ชอบ ออกไปทำอะไรที่มันต้องใช้แรงอะค่ะ อย่างเช่นวันไหนที่เรารู้สึกดาวหรือว่ารู้สึกดิ่งเราจะออกไปเดินแถวแถวรอบสวนนะคะ เดิน cardio ชั่วโมงนึงหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะวิ่งเลย พอเราได้ใช้แรงออกไปแล้วอะมันรู้สึกดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นออกไปยิมออกไปออกกำลังกายก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นตีเทนนิสหรือว่ากีฬาที่เพื่อนๆชอบตามสบายเลย ขอแค่ให้ออกไปใช้แรงแล้วก็ไปใช้กิจกรรมอะไรที่ไม่เกี่ยวกับงาน หรือว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราดิ่งมาจากเรื่องนั้นนะคะสำหรับข้อที่2นะคะ จะเป็นการฟังพอดแคสต์แล้วก็การนั่งสมาธิค่ะ อันนี้เราจะรวมไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็เป็นการยกระดับจิตใจไปด้วยควบคู่กันเลยนะคะ ซึ่งพอดแคสต์ที่เราฟังอะค่ะ จะเป็นพอดแคสต์ที่ช่วยเยียวยาจิตใจ แล้วก็เป็นพอดแคสต์ที่ช่วยพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าวันไหนที่มัน moody แบบจริงๆ เราแบบ หัวเราไม่สามารถที่จะรับข้อมูลอะไรเข้าไปได้แล้วอะค่ะ เราจะไม่ฟัง podcast ค่ะ แต่ว่าเราจะปิดทุกอย่างเลย ปิดทั้งโซเชียล แล้วก็ไปหาที่เงียบๆคนเดียวอยู่นะคะ อย่างเช่นในห้องหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะปิดไฟด้วย <laughs> เปิดแค่โคมไฟหัวเตียงนะคะ แล้วก็จะนั่งแบบนั่งเฉยๆ แล้วก็ นั่งหายใจอะทุกคน แล้วนั่งหายใจ นั่งแบบ หายใจเข้า หายใจออก แบบเนี้ยค่ะ ทำไปสักพักนึงมันจะรู้สึกเหมือนร่างกายเราผ่อนคลายขึ้น ใครที่รู้สึกเครียดอะค่ะ ลองทำได้เลยนะ ตอนนี้ลองทำได้เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะปิดคลิปนี้ไปเลย แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาเปิดดูใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปเป็นข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ข้อนี้เป็นข้อที่ คล้ายๆกับข้อที่2นะคะ แต่ว่าจะเป็นการ self healing ค่ะ สำหรับที่เราได้เรียนรู้มาค่ะ self healing มันเป็นการที่เราอะค่ะกลับมาเยียวยาความรู้สึกตัวเองแบบจริงๆ และเราไม่กดความรู้สึกของตัวเองไว้ค่ะ มานั่งอยู่กับตัวเองแบบนี้เลย ยูรู้สึกอะไร แต่ว่ามันไม่ใช่ท่าทีแบบนี้นะคะ จะเป็น ตอนนี้รู้สึกอะไรวะ รู้สึกโกรธวะ ทำไมเขาทำแบบนี้กับเราวะ รู้สึกอิจฉาคนนั้นว่ะ ทำไมชีวิตเขาดีจัง ทำไมเขาได้ไปนู่นไปนี่ รู้สึกอะไรพูดออกมาแบบนั้นเลย รู้สึกอะไรยอมรับมันแบบนั้นเลยค่ะทุกคน เวลาที่เรายอมรับว่าเรารู้สึกอะไรอะค่ะ มันจะทำให้เราอะมีความจริง มีความ เป็นตัวเองมากขึ้น เป็นเหมือนเป็นการที่อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกว่าโอเคเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ สมมุติ ในใจเรารู้สึกว่า มีความร้อนระอุอยู่ข้างในแบบอุ๊ยอิจฉาคนอื่นว่าอะไรเป็นอย่างนั้น แต่ทุกคนพยายามมาพูดว่าอุ๊ยไม่เอาอิจฉาคนฉันไม่ได้อิจฉาคนอื่นหรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะอะไรเงี้ยอย่าไปกดมันไว้นะคะ ถ้ากดมันไว้อะเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วอะเรารู้สึกอะไรและเราจะไม่สามารถไปแก้ไขตรงนั้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะให้มานั่งคุยกับตัวเอง แล้วก็ ปลอบโยนตัวเองนะทุกคนว่า ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้นะ มันไม่ผิดเลยที่พวกแกจะรู้สึกอะไรนะคะ เพราะว่าสิ่งที่แกรู้สึกอยู่ตอนนี้ค่ะ มันไม่ใช่ตัวแก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกของสมองที่สังเคราะห์ขึ้น หลังจากที่พวกแกเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้มาในอดีต แล้วสมองมันจำภาพแบบนี้ แล้วเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราอะมีอารมณ์แบบนั้นขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวแกจริงๆ และมันไม่ผิดที่เราจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้มานั่งอยู่กับตัวเอง แล้วก็มานั่งคุยกับตัวเองว่า ตอนเนี้ยแกรู้สึกอะไร ตอนเนี้ยแกอยากได้อะไร ตอนเนี้ยแกขาดอะไร ตอนเนี้ย ความรู้สึกจริงๆอะคือแกต้องการที่จะทำอะไร แกไม่โอเคกับอะไร แกอยากให้มันเป็นยังไง พูดออกมาเลยนะคะ ทั้งความรู้สึกที่ดี ทั้งความรู้สึกที่ไม่ดี อันนี้เราจะเห็นชัดขึ้นว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะรู้สึกอะไร มันจะดีขึ้นนะคะ เวลาที่เรามองเห็น แล้วเราก็รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรจริงๆสำหรับคำแนะนำในข้อนี้นะคะ บางทีอ่ะเราจะนั่งคุยกับ ChatGPT นะคะ จะพิมพ์สิ่งที่เราอ่ะรู้สึก แล้วก็เหตุการณ์ที่เราเจอมาประมาณนี้ แล้วก็เหมือนพร้อมให้เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นนักจิตวิทยา คุณจะมีคำถามมาถามเรายังไงว่าทำไมเราถึงมีความรู้สึกแบบนี้ มันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยทุกคนจริงๆมันดีนะคะ ลองไปทำดู ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกแย่อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีคำถามที่เกี่ยวกับเป็นคำถามที่ทำให้เราสามารถ reflect ตัวเองได้นะคะ อันนี้ทุกคนไปค้นในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ว่าเป็น shadow work ในเรื่องของอะไร สมมติ shadow work ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่า shadow work ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองแบบนี้ เขาก็จะมีคำถามที่สามารถช่วย reflect ตัวเองเพื่อทำให้เราอะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่3อะเราคุยกันในเรื่องของการเยียวยาจิตใจตัวเองไปแล้วนะคะ อันนี้ข้อที่4จะเป็นการกลับมา self care ตัวเองค่ะ วันไหนที่เรารู้สึกดิ่งรู้สึก down นะคะ เราจะกลับมาแบบว่า self care ตัวเองแบบละเอียดแบบตั้งใจทำมากๆนะคะ อย่างเช่นอาบน้ำเนี้ยเราจะกลับมาโฟกัสในการ self care ตัวเองนะคะ อาบน้ำคือขัดผิวมาร์กผม หรือว่าไปซื้อ skincare ที่โอตอนนี้คือเราไม่ค่อยได้บำรุงเลยนะ หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ไปซื้อมาแล้วก็ซื้อมาบำรุงให้ตัวเองนะคะออกไปกินของที่อยากกิน อันนี้ก็เป็น self care เหมือนกันนะคะ ออกไปกินอาหารดีๆที่ตัวเองอยากกิน อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เหมือนเป็นการกลับมาดูแลแล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ ในช่วงที่เราดิ่งหรือว่าเรานอยเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเหมือนเราขาดความรักอะค่ะ เขาบอกว่าการที่เราแสดงออกไปยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตอนนี้ค่ะ เรารู้สึกดิ่ง รู้สึก down รู้สึกนอยจากการที่เราอะเหนื่อยที่จะต้องไปทำให้คนอื่นพอใจ เหนื่อยที่จะต้องไปทีทคนอื่นนะคะ มันเหมือนเป็นการไปขอความรักจากคนอื่น ขอความสนใจจากคนอื่น มันแปลว่าข้างในเราอะค่ะ มันยังไม่เต็ม คือเหมือนมันยังขาดอะทุกคน พอเราขาดใช่ไหม เราก็เลยต้องไปวิ่งหาจากคนอื่น การทำ self care ค่ะ มันเหมือนเป็นการกลับมาให้ความรักกับตัวเอง แทนที่เราจะไปวิ่งขอจากคนอื่นนะคะ คือเราอะวิ่งขอความรักจากคนอื่น โดยการที่เราอะเอาความรักของเราอะไปแลก เพื่อที่เราคิดว่าถ้าสมมติเราเอาความรักของเราไปแลกใช่ไหม เขาจะให้ความรักเรากลับมา แต่ว่ายิ่งเราเอาความรักออกจากตัวเองอะค่ะ ข้างในเรามันก็ยิ่งขาดถูกไหมทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอะค่ะ คือการที่เราอะเอาความรักทั้งหมดอะ กลับมาลงให้กับตัวเอง กลับมาลงทุนให้กับตัวเอง สำหรับข้อนี้คือเรารู้สึกว่า มันแพงมาก มันเต็มมาก มันแบบ ปึ้ง แบบเนี้ยทุกคน ในวันไหนที่เรารู้สึกว่า เราไม่ชอบตัวเองอะวันนั้นคือการที่เราอะ เอาความรักไปให้คนอื่นจนหมดเราไม่มีความรักให้ตัวเองเลย วันไหนที่เราอะสามารถกลับมารักตัวเองได้ กลับมาใส่ใจ กลับมาดูแลตัวเอง สภาพจิตใจ สภาพร่างกายของตัวเองได้ค่ะ วันนั้นน่ะทุกคนจะเป็นวันที่เราอะสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องการความรักจากคนอื่นแล้ว จากคนข้างนอกเลย เพราะว่าเราเต็มของเรา การที่เรารู้สึกรักแล้วก็เต็มในตัวเองอะเดี๋ยวเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเองค่ะทุกคน เราไม่ต้องวิ่งตามนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 5 ค่ะ สำหรับใครที่มีเพื่อนหรือว่ามีครอบครัวที่สามารถไว้ใจได้และเขาก็เป็น safe zone เราแนะนำว่าให้ทุกคนอะค่ะ โทรกลับไปหาเขา โทรกลับไปคุยกับเขาว่า เออ วันนี้เป็นไงบ้าง โทรกลับไปเล่าให้เขาฟังนะคะว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร ตอนนี้เรารู้สึกแย่ เรารู้สึกไม่ดีนะ อย่างเราอะค่ะ เราจะมีการโทรกลับไปหาน้องสาวของเราเอง ตอนที่เรารู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่ดี ไปเล่าให้น้องฟังแบบว่า แคทแบบว่าแคทเป็นแบบนี้ แคทรู้สึกแบบนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ถึงน้องจะไม่สามารถให้คำปรึกษาอะไรเราได้เลย เพราะว่าน้องเราคือยังเด็กนะคะ แต่ว่าการที่เราได้เล่าออกไปเราก็รับรู้ว่าโอเค มันยังมีคนที่คอยรับฟังเรานะ อยู่ตรงนั้นอะคือมันรู้สึกแบบ เฮ้ย เราอะมีคุณค่า แล้วก็เราอะยังได้รับความรักเสมอเลยนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าสำหรับคนที่ ไม่มีเพื่อนหรือว่าครอบครัวที่สามารถพูดได้นะคะ เราจะทำอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะ ไปที่ที่ชอบค่ะทุกคน เราจะไปร้านอาหารที่ชอบ เราจะไปคาเฟ่ที่ชอบที่เราเคยไป แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีครอบครัวหรือว่าเพื่อนที่สามารถคุยหรือว่าเป็น safe zone ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไป ที่ที่ชอบหรือว่าที่ที่เป็น safe zone ค่ะ อย่างเช่น คาเฟ่ที่เป็น safe zone คาเฟ่ที่ เรา เป็นลูกค้าประจำแล้วเขาก็ค่อนข้างน่ารักแล้วก็อบอุ่นกับเราประมาณนี้ ร้านข้าวแกงที่เราเป็น ลูกค้าประจำแล้วเขาก็รู้จักเรา เขาเหมือน บางทีเวลาเจอหน้าเขาอะแค่เขาบอกว่าอุ๊ยวันนี้เป็นไงบ้างแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้มากๆแล้วนะคะ แต่ว่าถึงกระนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆก็ยังไม่มีร้านคาเฟ่ที่เป็น safe zone หรือว่าร้านอาหารที่ชอบไปกินแบบนี้ค่ะ ให้ลองออกไปที่ใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ ไปเจอ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ ไปเจออะไรใหม่ๆบ้าง ไปดูข้างนอกบ้างว่า ตอนเนี้ยเขาทำอะไรกันนะ ตอนเนี้ยบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้าง เราจะไม่มัวอุดอู้อยู่ในห้องนะคะ จริงๆเราชอบอยู่ห้องมากนะคะ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นที่สงบ เราจะทำในช่วงที่เราอะนั่งคุยกับตัวเอง แต่ว่าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าโอเค เริ่มดีขึ้นแล้ว เราจะไปรับพลังบวกจากภายนอกค่ะทุกคน อันนี้ช่วยได้มากๆนะคะ เราแนะนำเลย สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 6 ค่ะ อันนี้เราก็ทำบ่อยเหมือนกัน มันเหมือนเป็นการไปรับพลังบวกจากข้างนอกเหมือนกันค่ะ คือเราจะให้อะไร คนอื่น ให้อะไรคนอื่นก็ได้สักอย่างหนึ่ง ในส่วนนี้ค่ะทุกคน มันไม่จำเป็นว่าเราต้อง เสียเงินหรือว่าทำอะไร เพื่อทำให้คนอื่นนะคะ สิ่งที่ให้คนอื่นพื้นฐานง่ายๆเลยค่ะ ที่เราทำก็คือรอยยิ้มค่ะทุกคน พอยิ้มให้เขาแล้วเราได้รับ ยิ้มกลับมา คือมันรู้สึก แบบเนี้ยทุกแบบ fulfill มันเต็ม มันรู้สึกเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะซื้อแบบว่าขนมอันเล็กๆจุกจิกจุกจิกมาฝากแม่บ้านข้างล่างนะคะ หรือว่าซื้อขนมไปแบ่งเพื่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนกันยกระดับพลังงานเราด้วยนะคะ เรารู้สึกว่า เวลาเราให้โดยที่เรา ไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรกลับมาค่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ อาจจะเป็นการให้รอยยิ้ม การให้คำทักทาย อย่างเราโชคดีมากเลยทุกคน การที่เรามาอยู่นี่ เพราะว่าต่างชาติมันเยอะใช่ไหมคะ ช่วงที่เรามาแลกเปลี่ยนใหม่ๆอะค่ะ เราค่อนข้างที่จะหดหู่แล้วก็หดเหี่ยวใจ ในมหาลัยที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาจะมีการ์ดหน้าประตูใช่ไหมคะ แล้วคือเวลาเดินผ่านเขาเราก็จะยิ้มให้ แล้วก็แบบโอ้ย Good morning คุยา สวัสดีค่ะพี่ อะไรอย่างงี้ คือพอเราให้พลังงานไปอะ เราไม่รู้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้กลับมาแล้วมันมีความสุขอะ มัน fulfill นะคะ อันนี้ก็ลองไป ทำดูนะคะ อาจจะยิ้มให้หมา ยิ้มให้แมวก็ได้ ยิ้มให้แม่ ยิ้มให้แม่บ้านที่บ้าน หรือว่าอะไรเงี้ยทุกคน ค่ะ อันนี้ก็เป็น 6 ข้อนะคะ 6 วิธีที่เราทำในวันที่เรารู้สึกว่าเราห่อเหี่ยวใจนะคะ ก็ถ้าสมมติว่า ใครที่รู้สึกดิ่งอย่างนี้จริงๆก็ลองหยิบยกตัวอย่างไปทำดูนะคะ หรือว่าจะทำทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอะ ต้องกลับมารักตัวเองนะคะทุกคน กลับมารัก กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาใส่ใจความรู้สึกตัวเอง กลับมาใส่ใจร่างกายตัวเองค่ะ เราเชื่อว่าตรงนี้ค่ะมันจะเป็นชนวนเล็กๆที่จะสามารถทำให้ทุกคนอะกลับมารู้สึกดีแล้วก็กลับมามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นค่าในตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าการที่คุณตั้งอยู่บนโลกนี้คือการที่คุณมีคุณค่าแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกแต่สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังมีปัญหา ก็ขอให้วิธีที่เราเอามาแชร์ค่ะสามารถช่วยให้พลังงานทุกคนแล้วก็จิตใจทุกคนกลับมาสดใสร่าเริงได้ในเร็ววันนะคะก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ Have a good day นะคะ